แม่ถ่ายวิดีโอ
ฉันจะรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
เออ รู้ไหมเป็นใคร
เกณฑ์นะคะอยากมานะโลกไอติมแบบที่ยอมเดินร้อนๆนะเพราะอะไรรู้ปะที่อยากจะกินขนมหวานด้วยไง
แอนอย่าใส่เลยขอร้องเพื่อนคนนี้อ่ะ คนนี้อ่ะ
ไปนั่งตึง
กินทำอะไร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะคะในวันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง ทู จี Family กันนะคะ
แม่เป็นมิตรของหนูใช่ไหมว่าเรื่องมาก
และเราเนี่ยก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะ
จะอยู่ที่ไหนกันคะ
เรามาอยู่ที่พัทยาร
ถติดค่ะ อันนี้มาในวันแรงงาน วันหยุดนะคะ วันที่หนึ่งและก็สองพฤษภาคมค่ะ
เราไปเราไปเที่ยวกันตั้งสองวันติดเลย เราไปดูคลิป
เดี๋ยวเราจะไปเจอยายแล้วก็กุเกนะแอนนะอ้อมรถติดมากเลยค่ะรถติดค่ะรถติด โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกัน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยแล้วกันเนาะ
ร้านอาหารนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในช่องพี่น้องสองจี วันนี้นะคะเราก็จะมา เราก็มาที่ Pattaya นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรานะคะก็อยู่ที่พัทยากลางนะคะ เราก็จะมาเที่ยวกับครอบครัวกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารดำแดงนะคะหรือแดงดำแดงดำแดงดำนะ
ทานอาหาร
ไม่ใช่ดำแดงนะ
ก่อนทานอาหารเที่ยง
นี่อร่อยนะคะ
ค่ะ
เรานะคะมาเป็นครอบครัวใหญ่เนาะก็จะมีครอบครัวฝั่งบ้านใหญ่ด้วยนะคะ ก็คือนั่งอยู่ข้างบน
ป้า
สวัสดีค่ะ เราอยู่กันในช่องพี่น้องสองจีนะคะ อาแก เกมวันนี้เราจะมากินอะไรกัน วันนี้เราก็จะมากิน กะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมากินกะเพรากุ้งแบบไม่เผ็ดนะ แบบไม่มีความเผ็ดเลย ไม่มีอ่ะคือเมื่อวานอ่ะ เราก็กินเป็นแบบเผ็ดๆน้ำยา หมายถึงว่า
เราจะไปดูนะคะว่าเมนูอาหารของเราจะมีอะไรกันบ้าง
เมนูแรกนะคะ อันนี้เป็นเมนูแรกนะ คือเมนูอะไรป๊าป๊า
เกาเหลาเครื่องใน
เกาเหลาเครื่องในนะเดี๋ยวป๊าป๊าลองชิมดูซิว่าอร่อยไหม ป๊าลองชิมดู
อร่อยมาก
จริงเหรอ
อืมอร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ เดี๋ยวรอเมนูของพี่เกดแล้วก็น้องกินนะว่าจะเป็นอะไรนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามากินต่อเลย นี่นะคะก็จะเป็นเมนูนะคะของพี่เกดนะคะกะเพรากุ้งแบบไม่พริกนะ น่ากินมาก นี่ลองชิมซิ
อร่อยอร่อย
จะกินไม่ได้ อ่า หอมมากเลยใช่ไหม
อันนี้เกาเหลาเครื่องใน ไม่มี
เดี๋ยวเราตัดตอนไปที่เจ๊เกดตัดเสร็จ
ผมกิน อะไรนะ
ตอนที่เจ๊เกดแกะเสร็จก่อนกันนะคะ ลองชิมสิเจ๊เกด
แม่กินอะไรน้ำ
ชิมนะโปชิมกับผมนะครับเผ็ดอยู่แล้วนะครับชิมก่อนนะ
อร่อยไหม เมนูของน้องกรีนมาแล้ว
นี่ครับ เออนี่ครับ
อันนี้ก็มาอีกแล้ว อันนี้ก็โต๊ะของเรา
และตอนนี้นะคะเรานะคะก็กำลังถึงดินแดนไอศครีมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูกันนะคะว่าดินแดนไอศครีมนะคะ มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
เราเห็นที่นั่นแล้วแต่ว่าเราจะต้องมากลับรถ
ใช่เดี๋ยวเราก็ต้องกลับกลับรถนะแล้วก็ไปตรงนู้นเลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปถึงที่ดินแดนแคนดี้กันนะคะทุกคนใช่คือแบบเห็นเป็นลูกไอติมเลยแล้วมัน น่ากินมาก แล้วมันเป็นสวรรค์นะของคนที่แบบชอบโลกขนมหวานหรือว่าชอบกินขนม ซึ่งดิฉันก็เป็นคนที่ชอบกินขนมเหมือนกัน
ชอบเหมือนกันชอบกินช็อกโกแลต
ใช่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลยนะคะทุกคน
บ้าน ป้าบุญคาเฟ่
อ๋อเราถึงแล้วนะ
กินหมด
มีสวนผึ้งบิ๊กบีด้วยนะ อีกแค่หนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปถึงที่หมายกันแล้ว เฮ้ยตื่นเต้น มาถึงแล้ว
นี่ทุกคนน่ารักมากเลย
ไอศติมอันใหญ่เลยโอ้โห คนบานตะโก้เลยว่ะ
เดี๋ยวเราจะลงไปกันนะคะทุกคนว้าว
แม่ถ่ายวิดีโอ
ฉันจะรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
เออ รู้ไหมจะเป็นใคร
ใส่แมสใส่แว่น
นี่เรามาเที่ยวกันนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่โลกไอติมแล้วนะคะทุกคน
น้องอ้อม ไหน
เราจะไป
เมืองไอติม
ดูไอติม
เอาไงไปไอติมมะ
ไปไอติมดีกว่า
เออ
เราจะเข้าไปข้างในกันดีกว่านะคะทุกคน
อ่ะตกลงกันให้ได้ก่อนนะคะสมาชิก สมาชิกไม่รู้จะไปตรงไหนระหว่างไอติมดี
อันนู้นก็จะเป็นโซนเมืองหิมะนะอันนี้เป็นเมืองหิมะแบบว่าหนาวมาก
ระหว่าง ระหว่างไอติมหรือเมืองหิมะดี
อันนี้ก็เป็นไอติมนะ อยากอยากแบบยอมเดินร้อนแล้วแบบดูไอติมอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่า ไอติมแล้วเพราะว่า
หายร้อน
ในนี้มันมีห้องแอร์นะคะ แต่ว่ามันสวยมากเลยนะ
ค่ะ
คืออันเนี้ยมันได้สวย แต่ว่าก็กลัวโควิด
อันอันนี้ก็ได้แบบว่าความสดใส
อ่า เดี๋ยวตกลงกันให้ได้ก่อนว่าจะยังไงดี
สีชมพูอะไรอย่างเงี้ย ก็ไอติมกันเนาะ
ฮะ
ก็คือตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหิมะกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูไอติมใช่ป่ะแม่
ตอนนี้ไปไอติมแล้วค่ะ ไอ้ไปหิมะแล้ว โอเค ไป
ไปไอติมเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างในว่ามันจะสวยแล้วก็ปังขนาดไหนนะคะทุกคน
ไปเลยพี่
ไปกันดีกว่า
อันนี้คือยอมเดินร้อนเพื่อดูไอติมแล้วนะเนี่ยทุกคนตอนนี้นะคะเรานะคะก็เข้ามาที่นี่แล้วโลกไอติมนะ เกียร์นะคะอยากมานะโลกไอติมแบบที่ยอมเดินร้อนๆนะเพราะไอ้รู้ปะคืออยากจะแบบเห็นความหวานแหววของโลกเนี้ยเห็นปะคือพี่เกณฑ์เขาก็เป็นคนที่แบบชอบกินขนมหวานด้วยไงแล้วก็แบบพอเห็นแบบโลกขนมหวานในในในการ์ตูนพี่เกณฑ์ก็อยากมาและนี่ก็คือของจริงนะคะในที่สุดก็ได้มาสักที สุดยอด คือยอมเดินร้อนเพื่อแบบนี้เลยอะเอาเอาจริงๆนะถึงแม้ว่าตัวเองจะแต่งแต่งตัวแบบสั้นๆก็ตาม
อือฮึ
คือยอมดำเพื่อมาเดินแบบนี้เลย
ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตามมา มา
สวยมากเลย สไลเดอร์ ไอเป็นนักเจ้า ค่ะ
คะ ฮะ ตอนนี้เราก็ไปถ่ายรูปมาแล้วนะประมาณนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมีหลาย
อ่ะ เดิน
เดี๋ยวเราไปเดินตรงนั้นกันต่อนะ ตามมา ตอนนี้นะคะพี่เกดก็ไปเดินรอบๆมาแล้วนะ สวยมาก เดี๋ยวเราขอเดินหน่อยนะ ถึงแล้ว สนุกอ่ะ ชอบ
โอ้โห สวยรักกันกอดกัน
มากอดกันเร็ว
กอดกันหน่อยเร็ว
หันหันหน้าลูก
หันหน้าลูกหันหน้าหันหน้า
เอาหันหน้าทำไง
อ่ะหันมาโลก
อ้าว
เออ อ่ะ เออ
แล้วใครดูอะแกน
แม่เป็นไงสวยปะ โอ้เหงื่อเต็มมือเลย
มีอะไร
ร้อนเพื่อโลกขนมหวานนะคะ
มีอะไร
พี่ชอบตอนเนี้ย โอ้ยตรงถ่ายรูปดิหนูไปตรงนี้มันมีน้ำอ่ะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ไปเล่นสไลเดอร์
ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะ
ขึ้นมาข้างบนนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกดจะไปอีก
อ่ะถ่ายกับน้องตรงไหนดีเอาแกน
มีทางเดินลูกขนม
มาแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมกันต่อนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมนะคะบ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบายโลกขนมหวานสุดแสนจะร้อนแรง ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่โรงแรมนะคะทุกคนที่โรงแรมเดอะไซคุณยายไปด้วยคุณยาย
คุณยายสิ
เดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมนะคะเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันดูดิ
โอ้กล้องชัด
สนุกมากแล้วก็ร้อนมากคือตะกี้นี่ดูดิดำเลยอ่ะดำเลยหน้าดำเลย
ดำมาก
หนาวเอาไปเมืองไอติมมันก็ต้องหนาวเนี่ย
ใช่
ในกล้องมันไม่ดำ
มันร้อนมากเลยมันร้อนมาก
ร้อนมาก
ไหวมากินหลังจากที่มาเสร็จนะคะโชคโชคดีนะที่แต่งตัวมาง่ายๆสบายๆถ้าแต่งตัวมาแขนยาวนี่โอ้โหยิ่งกว่านี้อีกอะบอกเลย
หลังกินเปียก
หลังเจ๊ก็เปียกชุ่มฉ่ำแล้วก็เจ๊ก็ไปเล่นสไลเดอร์มาแต่แต่ว่าไม่ใช่สไลเดอร์เป็นเนินลงไปนะ
นี่ก็เป็นแบบนี้
มันก็เป็นวิวนะคะทุกคนตอนนี้ไม่เข้าตัวเมือง
เดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมนะคะบ๊ายบาย
อ๋อ
ข้างหน้าคือโรงแรม
อ๋อคันเดียวเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
โรงแรม
อ้าวถึงแล้วนะคะ
เราตาเราช้าตลอด
นะคะ
เกรงใจเกรงใจพี่กั้งเนาะ
ปลื้ม
มีสองตึกเลยเนี่ย ตึกซ้ายตึกขวา
อ่าเรามาถึงกันแล้วนะคะ The Sign Hotel อ้าวเป็นยังไงบ้างคะ
มาถึงที่โรงแรมเลยค่ะทุกคนเนี่ยโรงแรมคือสวยมาก
ดีไหมดีไหม
อันนี้เป็นเดอะไซน์นะคะที่ชลบุรีเนาะอยู่อยู่แถวๆนาเกลือปะใช่ไหมแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะ
อ่านี่คุณยาย
ตรงก็จะเป็นสระน้ำแล้วก็จะมีนู่นมีทะเลนะคะเดี๋ยวพี่เกดก็จะแต่งตัวไปเดินทะเลนะคะ
แม่ลืมมาบิกินี่มาเลย แอนลืมมาบิกินี่มา
ใส่แว่นก่อน
จริงเหรอแอนอย่าใส่เลยขอร้อง เราสมาชิก
มาพักที่ไหนนะ โรงแรมอะไรนะ
ความใฝ่ฝันของสอง
บรรยากาศตรงนี้ดีมาก
ใฝ่ฝันว่า
อยากจะมาไงมันฝันมีทุกวัน
เรากำลังกินน้ำ
ฝันว่าอะไร
มะพร้าวสีอัญชัน
ฝันอยากจะมาเดอะไซน์
จอดอยู่ตรง
อร่อยมากเลยอันเนี้ยมันเป็นน้ำมะพร้าว
อร่อยไหม
มันเป็นน้ำมะพร้าวสีอัญชันนะ เขาบอกว่าอาหารสีฟ้าเป็นอาหารที่ไม่ค่อยน่ากินหนูก็เลยให้น้องกินก่อนจะทดสอบว่ามันอร่อยไหมถ้าอร่อยเดี๋ยวค่อยกินตาม
ยูทูบเบอร์คนนี้อ่ะ คนนี้อ่ะ
ไปนั่งตึกแล้วกินนิ่มมาก
เหรอ
ยูทูบเบอร์คนนี้
ต้องวางไว้ตรงไหนแก้วแก้ววางเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยว
อ้าว
ออกก่อนเลย อาหารเช้านะครับเปิดหกโมงปิดสิบโมงครึ่งนะครับ
ค่ะ เออ อุ้ยลืม
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนห้องดูนะคะ
หมดไหมอ่ะ
ลองเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ชั้นไหนนะ
ชั้นอะไร
ชั้นสี่
พี่เกณฑ์นะคะได้ห้องเชื่อมเชื่อมเชื่อมกันกับน้องเกณฑ์
อ่าเชื่อมกันกับน้อง
จะได้เปิดประตูแบบเชื่อมกันได้เลย
เออค่ะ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 โอ้โห สมาชิกหนาแน่นมากเลย ขึ้นมาได้หมดทุกคน ไม่ลองตีดนะ ขึ้นลิฟต์ อ่ะชั้นสี่นะคะ งวดนี้สี่ต้องมาแล้วแหละ
อืม
สี่อะไรต้องไปลุ้นก่อน เฮ้ยจริงเหรอ สี่อะไร หนึ่งศูนย์ซ้ายมือ
สี่ศูนย์หนึ่งสี่
ทางนี้ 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 อ่านำนำสำหรับสำหรับสมาชิกข้างหลังอ่ะ
อยู่ฝั่งขวา
มีสองห้อง เธอนอนกับ
สี่ศูนย์ศูนย์แปด
แปดถึงหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง
ฝั่งขวาเลยรีวิว
แม่ไม่นอนไกลออก
อ่าเสียงแล้วก็ดิ่งเลย
อ่ะสี่ศูนย์หนึ่งสองโอ้โหเลขนี้ เลขนี้กำลังชอบ
อ่าแล้วก็เปิดนะครับ
สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่สี่ศูนย์หนึ่งสี่
ห้องนี้เป็นห้อง connecting นะครับ
อ๋อ ห้องนี้ห้อง connecting
เสียบตรงๆนะลูก
อ่า เข้ามาในห้อง ว้าว sea view อุ้ยแต่เห็นหลังคา
หมอสกายบี
เห็นหลังคา ป้าจะไป
นี่ ตอนนี้ก็จะเป็นห้องเชื่อมกันระหว่างห้องของน้องอาแกนกับห้องของพี่เกดแล้วก็น้องกรีนแล้วก็
เกตที่นี่ที่นี่กระจกใหญ่มาก
ไหน
เออกระจกใหญ่มาก
นี่คือคือแบบไม่พอตัวปลาเนี่ยดูดิ
โอ้ กระจกใหญ่ ป๊าป๊าตัวใหญ่ โอ้โหใหญ่จังเลยตรงนู้น มีมีกระดาษแบบนี้
อ้าว นี่นะคะ ห้องพักของเรา
ไปเล่นนี่ก็จะเป็นห้องของพี่เกดแล้วก็น้องกรีนเนาะที่นอนแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นห้องน้องอาแกนเนาะ
เดอะซายพัทยาค่ะ อ้าวของเรา
ทุกคนคะคือกระจกใหญ่จังเลย
โอเคค่ะ อันนี้ซีวิว เราก็มองเห็นทะเลนะคะ
สวัสดีค่ะเกด
วิวทะเล
แล้วก็มีสระน้ำด้วยนะ เนี่ยเราเห็นข้างล่างอย่างสวยอ่ะ ดูดิหนูอยากไปข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย เกณฑ์
ห้องคุณยาย
ไฟก็ไม่ต้องเปิดแล้วเปิดไอ้นี่แล้วมันมันยิ่งร้อน
อ่าคุณยายบ่นแล้วคุณยายบ่นแล้วว่าร้อน
ห้องห้อง นี่ห้องตั้งห้องวาเย็นจังเลยน่ะ เปิดแป๊บเดียวเย็น
เอาไปดูห้องอ้อไหมไป
เย็นฉ่ำเลยห้องวาอันนี้ไม่เย็นเลยเนี่ย
ไปดูห้องอ้อป่ะ
แล้วเอไปเปิด
ถ่ายวิดีโอด้วยเนี่ย ลึกเมตรแปดไม่ใช่หรอวาบอก สนุกไหม กิน วาขึ้นไปแล้วไง ฉันถึงมาไง เออ ก็ไม่มีใครเฝ้ากระเป๋า
เดี๋ยวเราเลิกเล่นกันแล้วเดี๋ยวเรา
นี่นะคะ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ ไม่ทรายแล้วมั้ง ไปเดิน หอย ต้องผักไปกิน ยาวิ่งมาแล้ว
โอเค
เราจะโยนหอยแล้วนะ ข้าวหอย กลับไปสู่ธรรมชาติ
กินทำอะไร กินไปไหนอ่ะกิน
ตอนนี้พี่เกดก็มาเล่น ตาน้องกินบ้าง
นี่นะคะก็จะมีตรงนี้ด้วย นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคือสวยมากๆนะคะ
พอแล้วพอแล้ว
เกสอย่าแรงมากเกส
ก็จะขอลองทำอย่างนี้